ไปแล้ว มันจะไปได้ไปแล้วอ่ะ ไปช่วย
น่าจะเดินไปทางนี้แต่เห็นพ่อกับตาก็เลยน่าจะคิดว่าเดินไป ตอนแรก เราจะมาทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
พี่แกนั่งรออยู่ข้างหลังสุดนู้นใช่ไหม
สนใจอะไรเลยอะ
นอนนอน
โอ้ใหญ่มาก
เออเล่นเลย
รอก่อน ให้นกแก้วมันอยู่
อะไรคะ นู่นแกะอยู่ทางนู้น
เออเขายังไม่ได้เก็บเลย เฮ้ย
อยู่ทางนู้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ เสียง
เฮ้ย
อันนี้นกอะไรอ่ะ
อะไร
มีม้าด้วย
โอ้นี่อะไรไก่หรือเปล่า
เขา ยังไม่ค่อยแก่หรอคะ
ไก่
เฮ้ยแก่ ทำไมไก่หางยาวจังอะ
เฮ้ยอย่าปีนอย่าปีนอย่าปีน
ดูสิ
ไก่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไก่งวง ไก่ฟ้า
ไก่อะไร ถามเซียนไก่สิ
ไก่ ทำไมไก่ไม่ตอบ
เฮ้ย มีอีกัวน่าด้วยค่ะ
ไก่ไม่ตอบ
นั่นบนนั้นนะคะ
เออ
อีโกน่าไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
สีส้มกับตัวอันนี้ค่ะเฮ้ยด้านล่างก็มี
ตั้งมียิง
อันนี้เป็นม้าแคะ
ม้าแคะ
เออ
แม่ใจ
ว้าว
แม่ แม่
ไก่ตัวเล็ก
แม่ เราฟังเสียงแบบ
เฮ้ย
ไก่ป่า
นั่นนั่น
เนอะ ตัวอะไรเหรอ มาทางนี้เอ้า
มีลากกระต่ายด้วยเนี่ย
ไหน
กระต่ายฝูงเลย
เฮ้ย คนมันก็เงียบมากเลยอะค่ะ
แล้ว
กระต่ายกระต่าย
แล้วมาดูเต่านี่
ฮะเต่าใช่เหรอคะ
เออ
กระดอง
เต่า
ไก่นกกระจอกเทศ
โอ้อยู่บนนู่น
เฮ้ย ไก่งวง
เออ
ที่โรงเรียนหนูก็เคยเลี้ยงไก่อะไรไม่รู้
ไก่ตีนมีขนเนี่ยนะก้า
ไก่แม่ ไก่ลงคลิปอยู่
หิวข้าวด้วย
ตัวใหญ่มากเลย
ไก่หิวข้าวเหรอ
ที่การนี้คือบ่ออะไรอ่ะ
บอล เฮ้ย
เสียงหมาดิ
อ๋อแล้วค่ะ
เออ
อะไรเหรอ
อยู่ในป่านะ
ไม่เขาจะเอาไปปล่อยนู่นนะให้มันถ่ายรูปตรงนู้นไง มุมนู้นไง
เขาไม่ไล่ไหมงั้นเขาแอะแอะ มันจะเงือหัวดูนึง ตามล่าแกะกัน
มาเดี๋ยวพี่อ้วน
ไม่ต้อง
ตามล่าแกะเร็วๆ
เดินไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว
มันเดินไปทางนู้นนะคะคอกมันนะคะ
เฮ้ยแมงไปดูมดมันออกมานี่เอง เกาะกลาง
2 3 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6
รู้เวลาเองนะพวกนี้
แก
หยุด
เอาของขวัญมา
ลงได้ครับ
ถึงไหนละครับ ถึงไหนละครับถึงสถานีไหนครับ
พี่กายเป็นคนขับรถบ้างของแล้วค่ะพี่กายเป็นคนก็ขับยังไม่ถึงได้เวลาขึ้น
โอ้เหงื่อแตกเลยครับ
ได้เวลา ขึ้นแล้ว
ร้อนเลยครับ
ได้เวลาขึ้นแล้วก็ ใช่ไหมอ่ะ
โอเค
รถไฟจะพี่กายนุ่นนะขึ้นหน่อย รถไฟจะออก
มาครับเดี๋ยวพี่อุ้มขึ้น
รถพี่กายรถไฟจะออกแล้วเร็วเร็วจะเคาะกระดิ่งแล้วจะไป
คนขับกำลังมาค่ะคนขับกำลังมา คนขับขึ้นเลยค่ะ
ระวังน้องตกนะ พี่แก โอเค รถไฟ จะออกแล้วเร็ว เร็วขึ้น นั่งเร็วพี่แกน
เอาเชือกให้หน่อยเชือกให้คนขับหน่อย
ยังดัง เขาขับเสียงดังนี่ไปเลยไปเลย
ไป let's go
เร็วเร็ว
กา กา
ต้องการที่ยัง
นี่ไง
ดิน
หรอคะ
แล้วก็มีของหลายอย่างเลย วัน
วันน้อง
อยากขึ้นบ้าง
ทำไม <laughs> โอเค ยิ้มโลกสด
กับสีแดงค่ะ
โอเค
มีแค่สองตัวค่ะตัวใหญ่กว่าหนูค่ะ
เดี๋ยวไปดูค่ะ
มันทำท่าแบบนี้ใส่แก้วตาค่ะกางแขนใส่อะค่ะแก้วตากลัวเลยอะค่ะ
ป้ากินโอวัลตินมันเนี่ยพี่เขาจะกินหมด ไปไหน ได้มา มาดูได้ ตัว สีฟ้ามันเป็นราชา อันกงนะคะ สีฟ้า อากาศมันเป็นราชากงแต่สีแดงคือ หุ่นยนต์
ของจริงสิขับได้นะคะ รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ หนูอยากขึ้นรถกอล์ฟ
เอาขึ้นไปไหนอะคะ เขาไว้ไปส่ง อะไรนะ แขก
ให้อันนี้นะคะ
เบรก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  เอาขึ้นอ่างอาบน้ำเหรอ
<laughs>
ลงอ่างกันเนี่ย
นี่
งาน
ไหนไม่เห็นมีใคร
ไม่มีใครเห็นชิงช้าเลย
หนูเห็นตั้งแต่เดินมาแล้วค่ะ
ไป ไปเร็วๆมาทางนี้
ไม่เล่นเหรอ
ไป
เดี๋ยวไปกินไอติมไปละเสร็จแล้ว
อ้าวกินไอติม
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย